อัปเดตล่าสุด iPhone 15 iPhone 15 Pro ดีไซน์กล้อง อายุการใช้งานแบตเตอรี่ อ้างอิงจาก Bloomberg Apple Watch Ultra 2 และ Series 9 จะได้รับเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจใหม่ อัปเกรดเซ็นเซอร์ต่างๆ ให้แม่นยำยิ่งขึ้น เทรนฟอร์ดอ้างว่า iPhone 15 ยังคงราคาเดิม แต่ iPhone 15 Pro Max ปรับราคาขึ้น 3,590 บาท สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อัปเดตล่าสุด iPhone 15 และ iPhone 15 Pro ดีไซน์ กล้อง อายุการใช้งานแบตเตอรี่ อ้างอิงจาก Bloomberg มาร์ค กอแมนจากสำนักข่าว Bloomberg ออกมารายงาน โดยเฉพาะในเรื่องของดีไซน์ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ และกล้อง นักข่าวจาก Bloomberg มั่นใจว่า iPhone 15 Pro จะเปลี่ยนวัสดุตัวเครื่องจากสแตนเลสมาใช้ไทเทเนียม ตามที่เคยมีข่าวลือ ซึ่งทำให้มีความทนทานมากขึ้น และยังลดน้ำหนักลงได้ประมาณ 10% ขณะที่พื้นผิวตัวเครื่องจะมีเอฟเฟกต์แบบขัดเงา ส่วนขอบตัวเครื่องจะมีความโค้งมนมากขึ้น และขอบหน้าจอบางลง ส่งผลให้หน้าจอแสดงผลของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ดูใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะได้รับชิป A17 Bionic ที่ให้ประสิทธิภาพดีขึ้นด้วยกระบวนการ 3 นาโนเมตร และมีส่วนทำให้อายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานขึ้นด้วย ปัจจุบัน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max มีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ประมาณ 23-29 ชั่วโมงตามลำดับ หมายความว่า iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะให้อายุการใช้งานยาวนานกว่านั้น ด้านความจำแรมจะมีขนาดใหญ่ขึ้นจากปัจจุบันที่มีขนาด6 กิกะไบต์ ปุ่ม action ใหม่ของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะสามารถตั้งค่าฟังก์ชันในการกดได้ เช่น ปิดเสียงโทรศัพท์ เปิดโหมดโฟกัส เปิดไฟฉาย เปิดกล้อง เริ่มบันทึกเสียง เปิดทางลัด Siri ดึงปุ่มดิจิตอลขึ้นมา แว่นขยาย และเปิดการตั้งค่าของฟีเจอร์การช่วยการเข้าถึง กล้อง telephoto และกล้อง ultra wide ของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะมีจำนวนพิกเซลมากกว่ารุ่นก่อน iPhone 15 และ iPhone 15 Pro จะถูกออกแบบมาให้สามารถซ่อมแซมได้ง่ายขึ้น มาพร้อมชิป Ultra Wideband UWB ใหม่ที่เรียกว่า U2 เพื่อปรับปรุงความสามารถในการระบุตำแหน่งทำให้ติดตามอุปกรณ์ในแอป Find My ได้แม่นยำยิ่งขึ้น และสามารถชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายได้เร็วขึ้น นอกจากนี้มาร์ค กอแมนยังยืนยันว่ารุ่น high-end ของ iPhone 15 ถูกเรียกว่า iPhone 15 Pro Max ไม่ใช่ 15 Ultra โดยจะเป็นรุ่นเดียวในซีรีส์ที่ได้รับการปรับปรุงกล้อง telephoto ให้สามารถซูม optical ได้สูงสุด 6 เท่า ขณะที่ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus จะมีกล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล มาพร้อมชิป A16 Bionic และ Dynamic Island ที่มา MacRumors Apple Watch Ultra 2 และ Series 9 จะได้รับเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจใหม่ อัปเกรดเซ็นเซอร์ต่างๆ ให้แม่นยำยิ่งขึ้นและชิป U1 มาร์คโกแมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของ Apple Watch Series 9 และ Apple Watch Ultra รุ่นที่ 2 ซึ่งกำลังจะได้รับการเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 15 ในวันที่ 12 กันยายนนี้ ในภาพรวม Apple Watch Series 9 และ Apple Watch Ultra รุ่นที่ 2 จะได้รับการอัปเกรดเซ็นเซอร์และส่วนประกอบต่างๆ โดยเน้นไปที่ความเร็ว ประสิทธิภาพ และความแม่นยำ รวมถึงอัปเกรดเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบ optical เวอร์ชันใหม่ Apple Watch Series 7 และ 8 ในปัจจุบัน ใช้เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบ optical รุ่นที่ 3 ของ Apple Apple Watch Series 9 และ Apple Watch Ultra รุ่นที่ 2 จะมาพร้อมชิป Ultra Wideband UWB ใหม่ที่เรียกว่า U2 ช่วยปรับปรุงความสามารถในการระบุตำแหน่งของ Apple Watch ทำให้สามารถติดตามผู้คนและอุปกรณ์ในแอป Find My ได้แม่นยำยิ่งขึ้น Apple Watch Ultra รุ่นที่ 2 จะมีส่วนประกอบของวัสดุรีไซเคิลมากขึ้น และมีสีดำให้เลือกด้วย ขณะที่ตัวเรือนใช้เทคโนโลยีเครื่องพิมพ์ 3D แบบเดียวกับที่เคยใช้ใน Apple Watch Series 9 รุ่นตัวเรือนสแตนเลส นอกจากนี้ Apple Watch รุ่นใหม่จะได้รับการปรับปรุงโปรเซสเซอร์ ส่วนดีไซน์โดยรวมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ มีแนวโน้มจะได้รับสายรุ่นใหม่ ที่มา MacRumors Apple อบรมพนักงานให้นำเสนออะแดปเตอร์แปลงไฟ USB-C สำหรับผู้ที่เข้ามาซื้อ iPhone 15 ใน Apple Store Apple ถูกลือว่ามีการอบรมพนักงานของร้านค้าปลีก Apple Store เพื่อคอยเน้นย้ำผู้ซื้อ iPhone 15 Series เกี่ยวกับอุปกรณ์ชาร์จใหม่ เนื่องจาก iPhone รุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในสัปดาห์หน้า จะเปลี่ยนพอร์ตชาร์จจาก Lightning เป็น USB-C การอบรมของ Apple มีขึ้นเพื่อให้ผู้ซื้อ iPhone 15 Series ทั้ง 4 รุ่น มั่นใจว่าจะไม่พบปัญหาในการชาร์จแบตเตอรี่ โดยให้พนักงานอธิบายอย่างชัดเจนว่าภายในกล่องจะแถมสายชาร์จแบบใหม่ USB-C to USB-C แต่ไม่มีอะแดปเตอร์แปลงไฟ USB-C มาให้ และแนะนำให้ซื้ออะแดปเตอร์แปลงไฟ USB-C ของแท้ที่มีจำหน่ายอยู่ใน Apple Store ที่มา MacRumors TrendForce อ้าง iPhone 15 Pro ยังคงราคาเดิม แต่ iPhone 15 Pro Max ปรับขึ้นราคาราว 3,590 บาท iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max เคยถูกอ้างว่าจะมีราคาแพงกว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max แต่ TrendForce บริษัทวิจัยในไต้หวัน เชื่อว่ามีเฉพาะ iPhone 15 Pro Max เท่านั้นมีการปรับขึ้นราคา แต่ iPhone 15 Pro ยังคงตรึงราคาเดิม ถ้าหากคำทำนายของ TrendForce แม่นยำ iPhone 15 Pro จะเริ่มต้นที่ 999 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 35,490 บาท ขณะที่ iPhone 15 Pro Max จะมีราคาเริ่มต้น 1,199 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 42,590 บาท เพิ่มขึ้น 100 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3,590 บาท เมื่อเทียบกับ iPhone 14 Pro Max ปัจจัยที่ทำให้ TrendForce เชื่อว่าจะมีเฉพาะ iPhone 15 Pro Max ที่แพงกว่าเดิมมาจาก iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ยังไม่มีการเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในตัว ยังคงมี 4 ตัวเลือกได้แก่ 128 GB 256 GB 512 GB และ1 TB ขณะที่ iPhone 15 Pro Max จะได้รับการปรับปรุงกล้อง telephoto อย่างไรก็ตาม iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ถูกลือว่าจะใช้กรอบไทเทเนียมแทนสแตนเลสซึ่งมีเหตุผลที่จะทำให้ทั้งคู่แพงกว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ที่มา TrendForce และมีอีกหนึ่งรายงานก่อนหน้านี้ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะมีราคาเพิ่มขึ้นราว 3,590 บาท แดนไอ นักวิเคราะห์จากเวสบัตอ้างว่า iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะมีการปรับราคาขึ้น 100 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3,590 บาท เมื่อเทียบกับ iPhone 14 และ iPhone 14 Pro Max ในปีที่แล้ว นักวิเคราะห์คาดว่า iPhone 15 Pro จะเริ่มต้นที่ 1,099 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 39,090 บาท และ iPhone 15 Pro Max ราคาเริ่มต้นที่ 1,199 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 42,690 บาท แดนไอเชื่อว่า Apple มีแผนจัดโปรโมชั่นในสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นการลดกระแสต่อต้าน iPhone รุ่นใหม่จากการปรับราคาขึ้น และยังประเมินว่า 25% จากฐานผู้ใช้ iPhone รุ่นเก่า 1.2 พันล้านคน มีแนวโน้มอัปเกรด iPhone รุ่นใหม่หลังจากไม่ได้เปลี่ยนมานานกว่า 4 ปี ที่มา MacRumors ข่าวดีและข่าวร้าย iPhone 15 Pro จะมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเริ่มต้น 128 GB สูงสุด1 TB ความจำแรม 8 GB TrendForce บริษัทวิจัยจากไต้หวันแจ้งข่าวดีและข่าวร้าย เกี่ยวกับความจำและพื้นที่เก็บข้อมูลของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ที่กำลังจะได้รับการเปิดตัวในวันที่ 12 กันยายนนี้ เริ่มจากข่าวดีก่อน TrendForce เชื่อว่า iPhone 15 Pro จะได้รับความจำแรม 8 GB เพิ่มขึ้น 2 GB เมื่อเทียบกับ iPhone 14 Pro ขณะที่ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus มีความจำแรม 6 GB ข่าวร้ายก็คือพื้นที่เก็บข้อมูลยังไม่ได้รับการขยายอย่างที่เคยมีข่าวลือ โดยยังคงมี 4 ตัวเลือกได้แก่ 128 GB 256 GB 512 GB และ 1 TB นอกจากนี้ TrendForce ยังคาดว่าจะมีเฉพาะ iPhone 15 Pro Max ที่ปรับราคาขึ้น 100 ดอลลาร์สหรัฐ เริ่มต้นที่ 1,199 ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ iPhone 15 Pro ยังเริ่มต้นที่ 999 ดอลลาร์สหรัฐ ที่มา MacRumors เพิ่มเอกสารมาไว้หน้าจอโฮม เปิดอ่านได้ทันทีด้วยคำสั่งลัดง่ายๆ มีการตั้งค่าคำสั่งลัดอันหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเพิ่มไฟล์เอกสารมาไว้ที่หน้าโฮมเพื่อใช้เป็นทางลัด เปิดไฟล์ได้เร็วขึ้น สะดวกขึ้น มาดูวิธีคำสั่งลัดกันเลย พามาสร้างคำสั่งลัดสำหรับคนที่อยากนำเอกสารไฟล์มาไว้บนหน้าจอโฮม เวลาที่จะเรียกดูก็กดเปิดดูให้ทันที โดยจะเป็นการสร้างคำสั่งลัดง่ายๆ ทำตามวิธีต่อไปนี้ได้เลย วิธีสร้างคำสั่งลัดเปิดไฟล์จากหน้าจอโฮม 1. เข้าไปที่แอปคำสั่งลัด 2. แตะเครื่องหมายบวก 3. แตะเพิ่มการทำงาน 4. พิมพ์ค้นหาคำว่าเปิดไฟล์ 5. แตะที่คำว่าไฟล์ 6. เลือกไฟล์ที่ต้องการจากในเครื่องได้เลย 7. แตะที่แอปเริ่มต้น 8. ให้เลือกเป็นแอปไฟล์ หากเลือกเก็บไฟล์ไว้ในที่อื่น ให้เลือกเป็นแอปอื่น 9 เสร็จแล้วให้ลองกดเครื่องหมายสามเหลี่ยม ดูก่อนว่าคำสั่งลัดนี้ทำงานได้ปกติ เปิดไฟล์ตามที่ต้องการได้หรือไม่ 10. เมื่อเสร็จแล้วให้แตะเสร็จสิ้นได้เลย อย่าลืมเปลี่ยนชื่อคำสั่งลัด อาจจะต้องเป็นชื่อเดียวกับชื่อไฟล์ก็ได้ ให้แตะค้างที่คำสั่งลัดนั้น จากนั้นแตะเปลี่ยนชื่อ จากนั้นให้เพิ่มคำสั่งลัดนี้ไปไว้ที่หน้าจอโฮม โดยให้แตะเข้าไปที่คำสั่งลัดนั้นก่อน จากนั้นแตะแชร์ เลือกเพิ่มไปยังหน้าจอโฮม เปลี่ยนชื่อแล้ว อย่าลืมเปลี่ยนไอคอนที่แสดง อาจจะใช้โลโก้บริษัท พอใส่โลโก้ไป โลโก้นี้จะแสดงเป็นไอคอนที่หน้าจอโฮม ให้แตะที่ไอคอนอันเดิม แล้วเลือกเพิ่มรูปภาพจากเครื่อง เสร็จแล้วแตะเพิ่ม เสร็จแล้วเราก็จะได้ทางลัดการเปิดเอกสารหน้าจอโฮม แถมแสดงเป็นไอคอนด้วย ใครที่ต้องการทำงานเอกสารบ่อยๆ อย่าลืมเอาทริคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิวด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ